ตึง ตือตึ๊ดตึง ตือตึ๊ดตึง ตึง ตึง ตือตึ๊ดตึง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกมรถไฟพ่นสีนะครับ ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะเล่นให้ตึงๆ เลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เกมรถไฟพ่นสี ผมเห็นเขาเล่นกัน ผมก็เลยพิมพ์ว่ารถไฟพ่นสีนะครับ เพราะว่ามีผู้หญิงมาพ่นสีที่รถไฟนะครับ ผมก็เลยพิมพ์ว่ารถไฟพ่นสี เป็นยังไงบ้างนะครับ อุ๊ย เบาเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวคนดูหนักหูนะครับ แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม ผมขอเบาเสียงก่อนนะครับ อุ๊ย ไหนอะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ พอสวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเสี่ยอัสลานนะครับ ชื่อช่อง ชื่อจริงๆ ชื่อว่าหน้าหนังเหี่ยวนะครับ เสี่ยหน้าหนังเหี่ยวนะครับ มาเริ่มกันเลย อยู่กับผม เสี่ยอัสลานที่หน้าหนังเหี่ยวนะครับ ผมหน้าหนังเหี่ยวมากเลยนะครับ จังหวะนี้เนาะ ผมกลิ้งกลิ้ง เขาสอนนะครับ เขาสอนก่อนนะครับว่าเล่นยังไง ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน นี่นะครับ อ๋อ เลี้ยว อ๋อ ต้องหลบรถไฟใช่ไหมครับ นี่ไง ถ้าชนบ้านจะเป็นยังไงอะ กดที่หน้าจอแล้วจะมีสเก็ตบอร์ดมา อะไรอะ ผมจะเล่นให้พลังผมถึง 50,000 นะครับ พลังก็คือ อุ้ย ผมเกือบตายนะครับ ผมไม่เห็นทีเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับ ด้านขวา อุ้ย เกือบ เกือบ ตรงนี้นะครับ ด้านขวาบนนะครับ ประมาณตรงกลางๆ นะครับ บนๆ นิดนึง <coughs> ผมไอนิดนึงนะครับ <coughs> พอดีขนแมวเข้าจมูกนะครับ ขนแมวเข้าปาก ขนแมว พลังผม 3,000 แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอด อุ้ย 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 อ้าย เกือบ เกือบ เกือบไป อุ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้า ทำไมพลังผมลดอ่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอ้ อะไรอ่ะ ท่านผู้ชม มันยิ่งลดเรื่อยๆ อ่ะ ผมเกือบตายนะครับ หวาดเสียว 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 เนี่ย ทำตามกันเลยนะครับ เอ้า ทำไมอ่ะท่านผู้ชม โอ้ย ผมจะขึ้นไปเก็บข้างบนไม่ได้ละ ท่านผู้ชม เขาหลอกผมครับ ผมว่ายขึ้นได้ เอาใหม่ครับ จาก 50,000 นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันเพิ่มช้าเกินนะครับ แล้วก็ผมเป็นมือใหม่ด้วย ถ้าได้ 10,000 น่าจะโหดเกินนะครับ ผมทำไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชม ชิคเก้นช็อกโกตี้ ชิคเก้นโดนผมจับกิน ในเล้าโดนผมจับกิน คนอื่นเขาคิดว่าปอบ ผมรู้ว่าไม่ใช่ปอบ รู้ไปก็ไม่ใช่ปอบ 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 รู้ทำไม รู้ไว้ดีกว่า ผมจะร้องเพลงมั่วๆเลยนะครับช่วงนี้ ผมชอบร้องเพลงมั่วๆนะครับ รู้ไปแล้วไม่ทำไม รู้ไปแล้วมันทำไม เสือกอะไรฮะ เสือกอะไร เสือกอะไรฮะ เสือกอะไร อุ้ยผมได้เหลือ ผมได้สาม เอ้ยเขาได้กี่ตัวแล้ว ผมได้หกตัวแล้วนะครับ เอาสุดท้ายนะครับ แล้วผมจะได้อะไรไม่รู้ ผมอาจจะได้เงินล้านหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชม เกมนี้ไม่มีโค้ดนะครับ เพราะว่า เอ้ย อาจจะมีก็ได้นะครับ อาจจะมีโค้ด OPM แปะแปะแปะ <laughs> มีโค้ด OPM แปะแปะแปะนะครับ อุ้ยผมได้ครบแล้วท่านผู้ชม ผมได้อะไรอ่ะ เอาเกมอ่ะ เกมผมได้อะไรไหนอ่ะของ เอาท่านผู้ชมไม่ได้แล้ว เกมหลอกลวงครับท่านผู้ชมอย่าไปเล่น อุ้ยผมได้ของแล้ว มันคืออะไรกล่องอะไรอ่ะ อุ้ยผมเกือบตาย อุ้ยผมได้กล่องแล้วเมื่อกี้ผมได้แม่เหล็กด้วยนะครับ หลบปั๊บ หลบปั๊บ แดดปั๊บ หลบปั๊บ ชิคเก้นมิชิกะชิเก้าชิกะชิกะชิกะเต้าอาเราอาเราชิกะเต้าชิคเก้นด็อกชิคเก้นวิชิกะเต้าโนมาชิกะเต้าอ้าวผมโดนรถไฟชนตัวติดตายเลยนะครับ พลังผมเท่าไหร่ อุ้ย 3,300 เองท่านผู้ชม <coughs> ทำไมผมกากอย่างนี้ นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยผมได้กล่องอะไรด้วย อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ อุ้ยได้สองกล่องเลยนะครับ อุ้ยผมได้เงินไหมโอ้1,000เอง นึกว่าจะล้านหนึ่ง ต่อเลยนะครับ ต่อเลยนะครับท่านผู้ชม มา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 พลังเราเริ่มมาแต่ศูนย์ปั๊บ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 แล้วฝั่งนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยที่มันนับถอยหลังอะครับท่านผู้ชม ที่3,500ครับ แล้วมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆครับ มันคืออะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ กระโดดปั๊บ นี่สเต็ปครับสเต็ปกระโดดปั๊บนี่สเต็ปอีกครั้งนะครับ กระโดดปั๊บกระโดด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 เลี้ยงในชีวิตจริงกระโดดแบบนี้ได้ด้วยนะครับได้ด้วยเหรอครับ กระโดดแล้วก็ไปซ้ายกระโดดแล้วก็ไปขวาเอ้ยคำว่าซ้ายลิ้นพันไปซ้าย โดดโดดโดดเลี้ยวสองทีโอ้โหสุดยอดเกินมนุษย์มานาแล้วทำไมเก่งอย่างนี้ผมจะทำช็อตหน้าหวาดเสียวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่หน้าหวาดเสียวมากเลยได้สเก็ตบอร์ดนี่ไหมครับหน้าหวาดเสียว นี่หน้าหวาดเสียว นี่ นี่หน้าหวาดเสียวมากเลยท่านผู้ชม นี่ผมได้อะไรเอ่ยแล้วนะครับ คือผมเกือบตายนะครับท่านผู้ชม น่าหวาดเสียวมากเลยนะครับ ผมสไลด์หนอน สไลด์หนอนกระโดดขึ้น
ถ้าได้เกิน 5,000 ผมจะทำหน้าจอสั่นนะครับ เพื่อหวาดเสียว
เลี้ยวซ้าย อ้าว เลี้ยวขวานี่หว่า ชอบหลงทิศนะครับ อุ้ย เกือบตายท่านผู้ชม ผมไปทางนั้นผมตายแล้วนั่นเนี่ย เนี่ย นี่ลง นี่กระโดดขึ้น นี่เห็นไหม <coughs> 5,000 แล้วนะครับ โดด อุ้ย กระโดด กระโดดลง เย้ว่ะ ผมเห็นคนใน TikTok เขาเล่นได้เป็นแสนเลยนะครับ ที่เขาไลฟ์สดอะ โห เขาเล่นได้ไงอะ อุ้ย ท่านผู้ชม <coughs> ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเผลอกดโฆษณานะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ผมเห็นมีสเก็ตบอร์ดให้ด้วย ผมก็เลยกดนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ผมแบบ โอ้โห ผมชอบสเก็ตบอร์ดมาก อยากได้มากเลยนะครับ ในเกมอะนะ ผมก็เลยกดเลยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ โอ้โห เสียใจมากเลยนะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมต้องเสียเวลา อุ๊ย ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ทำไมเวลาชนแล้วมันหายครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ผมเผลอกดโฆษณาอีกแล้วอ่ะ ผมเห็นเขาบอกว่ารองเท้าฟรี ผมก็คิดว่ามันฟรีจริงๆ สุดท้ายเขาหลอกผมอะครับท่านผู้ชม ยังไงดีอะ ต้องฟ้อง GM แล้วไหมอะ โอ้โห ผมตายอีกแล้ว ครั้งนี้ เอ้ย เจ็ตสปีดฟรีนะครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่อยากได้ ผมได้มาเยอะแล้ว โอ้ พลังผมอีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ 1,000 แล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 1,000 ดิ 10,000 นะครับ 10,000 ผมหลอนหน่อยนะครับ เพราะว่าผมหน้าหนังเหี่ยว ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ก็เป็นยายแก่หน้าหนังเหี่ยวทุกคนนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าผมพูดความจริงว่าทุกคนหน้าหนังเหี่ยวนะครับ เอ้ย ตอยจางเจย เตยเสยกะละปุยน สูบจับจิ้มน้ำมันนี่มันน้ำมันนี่นอกแนก หนุบนับน้อย น้ำมันน้อยและน้ำมันนี่ อาจิก อาจอก อากาตอกละกะละปิก แน่ๆ เพลงแต่งเองนะครับ เพราะไหมนะครับท่านผู้ชม เพราะไหมนะครับ เพราะคอมเมนต์ด้วยนะครับ อุ้ย ผมชนอ่ะ ผู้ชมไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม จังหวะหน้าหวาดเสียวนะครับ จังหวะนี้ มันเริ่มเร็วขึ้นนะครับ ถ้าจังหวะหน้าหวาดเสียว ผมจะทำหน้าจอให้สั่นนะครับท่านผู้ชม สั่นแบบยิกๆเลยนะครับ จังหวะที่พลังเกิน 5,000 ที่มันเร็วๆอะครับ จะทำหน้าจอหน้าหวาดเสียวนะครับ ผมจะทำหน้าจอสั่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันจะได้เป็นไฮไลท์ โอ้ย ผมเริ่มจับทางถูกแล้วท่านผู้ชมครับ ผมเริ่มจับทางถูกแล้ว ต้องลงปั๊บ ลงปั๊บ นี่ไง ผมจับทางเริ่มถูกละ คือผมเก่งขึ้นไงครับท่านผู้ชม ผมเรียนรู้ไวไง แค่ผมเล่นไม่กี่ตาผมก็เรียนรู้แล้วนะครับ อุ๊ย อุ๊ย จังหวะนี้หน้าจอท่านผู้ชมจะสั่นแล้วนะครับ เตรียมดูหน้าจอสั่นได้เลยนะครับ สั่นแล้วนะครับ นี่ อย่าดูนะครับ โห ท่านผู้ชม ดูทันไหม จังหวะหน้าหวาดเสียว อ้าย เกือบนะครับ วิ่งเร็วมากเลยท่านผู้ชม นี่กระโดดเลย อุ๊ย โอ้ ผมชนตายเลยนะครับ เฮ้ย สเก็ตบอร์ดครั้งนี้ผมอยากได้ละท่านผู้ชม ครั้งก่อนผมไม่อยากได้ แต่ครั้งนี้ผมอยากได้ เฮ้ย ฟรีเจ็ตบอร์ด อ้าว อะไรอ่ะ เขาหลอกผมอีกแล้วท่านผู้ชม นี่ผมไอผมร้องไห้นะครับ เพราะว่าผมเศร้ามากเลยที่เขาหลอกผม เอามาให้ดูนะครับ แต่ว่าไอ้นั้น แต่ว่าสุดท้ายก็เอาไปอยู่ดีนะครับ ผมเศร้ามากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ เมื่อกี้นะครับ พลังผมจะได้ 10,000 แล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วพลังไม่ได้ 10,000 ลบทิ้งนะครับ ไปเล่นแล้วนะครับ ค่อยเล่นเกมอื่น เฮ้ย มันคือของอะไรเนี่ย อุ้ย เกือบ เกือบ ท่านผู้ชมลุ้นนะดิ ลุ้นนะดิ ลุ้นนะดิ ลงข้างล่าง เอ้ย ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง อ่ะ ตาย โอ้โห ผมใช้กุบไปเลยนะครับ กุญแจ ผมมีเยอะ ตอนนี้ผมจะทุ่มสุดตัวแล้วนะครับ เพื่อชนะด่านนี้ โดดลง เลี้ยงหลบเสาแค่นั้นแหละ เลี้ยงหลบเสา อีกด้านหนึ่งเลี้ยงไปไม่ได้นะครับ อย่างนั้นก็โดนชน นี่ อัพจับวิบ อ้าว ชนเสา สงสัยลีลาเยอะเกิน โอ้ ไม่เสียหรอก ถ้าไม่ลีลาเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร ผมขี้ลีลา นี่ผมดูดเลยนะครับ ผมดูด ดูด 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 ดูดแต่ทอง ดูดแต่เงิน แต่ถ้าอย่างอื่นผมไม่ดูดนะครับ เอ้ย ลงข้างล่าง อุ้ย นี่ เอ้ย กระโดด อุ้ย เออ เฮือ จังหวะหน้าหวาดเสียวจะมาแล้วนะครับ 5,000 เร็ว ท่านผู้ชมหน้าจอสั่นได้เลย นี่ ท่านผู้ชมหน้าจอสั่นนะดิ เพราะว่ามันเป็นจังหวะหน้าหวาดเสียวนะครับ ท่านผู้ชมเลยหน้าจอสั่น อุ้ย ขึ้นข้างบนเกือบแล้วนะครับ เกือบตายแล้วนะครับ ผมถนัดเลื่อนทีเดียวอะครับท่านผู้ชม ผมไม่ถนัดเลื่อนหลายที เวลาผมอยู่ฝั่งขวาแล้ว เวลาผมจะไปฝั่งนู้น โอ้โห ผมชอบเลื่อนหลายทีนะครับ อุ๊ย ผมอยากได้มากเลย โอ้โห ท่านผู้ชม มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า แจกเจ็ตบอร์ด เอ้ย เขาเรียกอะไรแล้ว แจกเจ็ตไอพ่นฟรีนะครับท่านผู้ชม แต่สุดท้ายเขาก็ไม่แจกฟรี เขาให้ดูโฆษณา เศร้ามากเลยนะครับ พลังต้อง 10,000 ละ ถ้า 10,000 ขอ 15,000 นะครับท่านผู้ชม มาแล้ว จังหวะนี้แหละ ท่านผู้ชมหน้าสั่นยาวเลยนะครับ ท่านผู้ชมตัวสั่นยาวเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูไม่รู้เรื่อง ท่านผู้ชมบอก ไม่โดดปั๊บ โอ้โห ได้ อุ๊ย เกือบตายท่านผู้ชม เกือบได้เจ็ตอะไรบอดๆ แล้ว เจ็ตสกีไหมเล่า ไม่ใช่ นี่ผมโดดปั๊บปั๊บปั๊บ เลี้ยงแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม เลี้ยงโดดปั๊บ โอ้โห สุดยอด อุ๊ย โอ้โห ผมตายเลย เฮ้ย ท่านผู้ชม พลัง 10,000 ไหม ถ้าไม่ 10,000 เริ่มใหม่นะ โอ้โห 13,000 นะครับ อุ้ย 10,300 โอ้ ท่านผู้ชม ผ่านละ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 20 Subscriber นะครับ